ไปเก็บใบรากันนะคะ ใบราหลังบ้านค่ะ เอาไปใส่ แกงปลากดค่ะ แกงพริกปลากดใส่ใบรานะคะ นี่เป็นใบราปลอดสารนะคะ เพราะว่า เห็นไหมมีรูเต็มหมดเลยจ้ะ ใบไม่ใหญ่นะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยค่ะ ปลูกทิ้งๆไว้หลังบ้าน นี่ค่ะ แกงปลากดนะคะ เป็นปลากดคลองค่ะ ปรากฏว่าเป็นปลากดค่ะ ใส่ใบราหอมๆค่ะ แกงปลาให้ปลาสุกก่อนนะคะ ให้เดือดดี แล้วก็ใส่ใบราตบท้ายเสร็จเลยค่ะ อันนี้ เพิ่งใส่ปลาลงหม้อไปนะคะ เอาให้เดือดได้ปลาสุกดี แล้วก็เดี๋ยวตามด้วยใบราค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ใบรากันเลยนะคะ ปลาสุกดีแล้วค่ะ ใส่ใบราเสร็จแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ จะหอมไปทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ แกงพริกใบราปลากดหอมมากค่ะ ฝีมือติ๋มเองจ้า เรียบร้อยจ้า แกงพริกใบราปลากดคลองนะคะ หอมกรุ่นไปทั้งหมู่บ้านเลยจ้า กินข้าวค่ะทุกคน